บอกตามตรงเลยว่า patch หกสิบ วัน มันช่วยเพิ่มความมันให้กับเกม helldivers สอง ได้เป็นอย่างดี มันมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นการ buff ไปซะทั้งหมด มันคือการปรับ balance มากกว่า ส่วนใน patch นี้ทีมงานเพิ่มเติมหรือว่าแก้ไขอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเสจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ LumdouN Gamezone คลิปนี้ผมจะมาสรุปข้อมูลใน patch ใหม่ หกสิบ Day หกสิบ วัน มันมาตามนัด โดยที่ข้อมูลใน patch นี้มันก็เยอะพอสมควร และเช่นเคยครับ ผมจะหยิบแค่สิ่งที่น่าสนใจมาเล่าให้เพื่อนๆได้สดับรับฟังกันแบบฉับไวเข้าใจง่าย ส่วนคนที่อยากรู้ว่าข้อมูลทั้งหมดมีอะไรอยู่บ้าง ก็สามารถไปรับชมไลฟ์ย้อนหลังได้ที่ช่องของลำดวนเลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เรามารับชมรับฟังกันดีกว่าครับ มาเริ่มเนื้อหาของคลิปนี้กันด้วย การปรับเปลี่ยนสมดุลชุดเกราะของเหล่า Helldiver นักดิ่งกันก่อน ชุดเกราะขนาด Heavy และชุดเกราะเบาทั้งสองชุดได้ถูกปรับให้ถึกขึ้นเล็กน้อย อันนี้มีผลต่อการเล่นมากๆ เพราะก่อนหน้านี้ ถ้าคุณเอาชุดเกราะเบาไปเล่นบนดาวแมลง Hunter ตบคุณสองทีนี่ไปนอนคุยกับรักมะม่วงได้ง่ายๆเลยครับ หลัง patch ต้องโดน Hunter ตบสัก สาม ทีถึงจะเห็นผล ชุดเกราะเบาได้รับการลด damage ลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณเอาชุดเกราะหนักไปเล่นบนดาวจักรกล คุณจะโดนยิงนัดแรกที่หลังอาจจะยังรู้สึกคันๆ แต่นัดหลังๆอาจจะหลังแตกได้ ชุดเกราะ Heavy ได้รับการลด damage จากการถูกโจมตีลง ห้าเปอร์เซ็นต์ปัจจุบันถึงแม้ชุดเกราะเบาและชุดเกราะหนักจะหนาขึ้นเล็กน้อย แต่เราก็ต้องคอยหลบการโจมตีอยู่ดี โดยรวมแล้วการปรับชุดเกราะในครั้งนี้ทำให้ผู้เล่นไม่ตัวบางเป็นกระดาษที่โดนโจมตีแบบถากๆก็อาจจะตายได้ และการปรับชุดเกราะในครั้งนี้ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นแลมโบ้ที่จะสามารถยืนโง่ๆรับ damage ตรงหน้าได้นะครับ อย่าเข้าใจผิด ถ้าคุณทำแบบนั้นยังไงก็ตายอยู่ดีแน่นอน อันนี้รับประกัน ปืน Primary เรามาเริ่มต้นกันด้วย Scorcher ปืนยิงพลังงานพลาสมาที่เสเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยหยิบปืนนี้มาใช้บนดาวหุ่นกันบ้างแหละ เนื่องจากปืนกระบอกนี้แม่งใช้ยิงหุ่นโคตรดี มั่นใจเลยว่าปืนกระบอกนี้น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆ ของใครหลายๆ คนอย่างแน่นอน ตัวปืนได้รับการเพิ่มโหมดการยิงให้สามารถยิงแบบ auto ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้มีแค่โหมดการยิงเดียว ยิงแบบทีละนัด คราวนี้มีโหมด auto ก็ขอเตือนคนที่ใช้โหมดนี้นิดนึงนะครับว่าโหมด auto เนี่ยเวลายิงแล้วมันจะสะใจและหยุดไม่ได้จริงๆ ปืนได้รับ buff ให้ลั่นได้ไวขึ้นเล็กน้อยกระสุนใน magazine เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ก็โดนลดจำนวนในส่วนของ magazine สำรองลงด้วยอีกเล็กน้อยเช่นกัน ถึงแม้จะไม่มี buff damage แต่ปืนมันดีอยู่แล้ว ถูกปรับมาแบบนี้ก็ยิ่งน่าใช้ขึ้นไปอีก ส่วนตัวไปลองมาแล้วชอบนะครับ แต่สู้ปืนอีกกระบอกที่ผมกำลังจะพูดถึงไม่ได้เลย Plus หนึ่งศูนย์หนึ่ง Purify เอ เค เอ Mini Railgun เอาจริงๆ ผมได้ปืนส้นตีนนี่มาตั้งแต่วันแรกๆ ที่มันเปิดให้ใช้ใน Warborne Polar Patriot ปืนห่าเหวอะไรไม่รู้กากชิบหายกากขนาดที่ว่า ปืนพกเริ่มต้นยังดีกว่า ชาร์จก็ช้า damage ก็เบา แต่หลังจากโดนด่าไปหนักๆ ปัจจุบันเรียกว่าปืนนี้เป็นปืน meta เลยยังได้ จากโดนบูลลี่ ตอนนี้พี่ขาดน้องไม่ได้เลยจริงๆ ตัวปืนได้รับ damage เพิ่มขึ้นแบบเท่าตัวในทุกๆด้าน ยิงแบบรัวๆไม่ต้องชาร์จ damage และ feeling ก็แทบไม่ต่างจากการใช้ปืน Scorcher แต่สิ่งที่ทำให้ปืนนี้มีมิติการเล่นมากกว่า Scorcher ก็คือ การชาร์จยิงนั่นเอง ที่จะทำ damage แบบรุนแรงได้รุนแรงมากๆ ในแบบที่ปืนชาร์จทุกกระบอกควรจะเป็น ซึ่งการชาร์จยิง ก็เหมาะกับการส่องศัตรูจากระยะไกล เพราะการไปชาร์จยิงศัตรูในระยะประชิด อันนี้ไม่แนะนำ มันไม่ทันกินแน่นอน การยิงในระยะประชิด ควรที่จะยิงรัวๆไปเลยดีกว่า อดีตผมด่าปืนกระบอกนี้ไว้เยอะ ปัจจุบันได้รับ buff มาแบบหลังตีนเป็นหน้ามือ ปืนกระบอกนี้ก็ควรค่าแก่การสรรเสริญเยินยอของผมจริงๆนั่นแหละ ผมให้อภัยปืนกระบอกนี้แล้วจริงๆ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ลองปืนกระบอกนี้ใน patch ใหม่ คุณไม่ควรลองนะครับ เพราะปืนอาจจะติด meta และโดนฆ่าโดยการ nerf ไปในที่สุด Plasma Punisher ปืนพลาสมาที่น่าใช้น้อยที่สุด แต่ก็ไม่ใช่ปืนที่ไร้ประโยชน์แต่อย่างใด ปืนกระบอกนี้มีความแตกต่างจาก สอง กระบอกแรกตรงที่ ลูกกระสุนมันย้อย และแรงระเบิดกว้างกว่า patch นี้ตัวปืนได้รับการลด recoil และยิงได้ไวขึ้นเล็กน้อย เอาจริง ๆ ปืนนี้มันไม่ได้แย่นะครับ แต่ สอง กระบอกแรกที่พูดถึงมันดีกว่าเห็นๆ เพราะฉะนั้นไปลองใช้เอง และค่อยตัดสินใจดูว่าพลาสมาทั้ง สาม กระบอก จะมีกระบอกไหนบ้าง ที่ตอบโจทย์และสไตล์การเล่นของคุณ ครอบครัวปืนกล ปืนกล primary ทั้ง สาม กระบอกได้แก่ Liberator Penetrator Liberator Carbine Adjudicator คือปืนกลที่ได้รับกระสุนใน magazine เพิ่มขึ้น ลดแรงดีด และโดนลดจำนวนการพก magazine ลงนิดหน่อย ต้องบอกตามตรงว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ชอบปืนกลภายในเกมนี้อยู่แล้ว เนื่องจากมัน damage น้อย เวลายิงไม่ค่อยทันใจเท่าไหร่ เพราะต้องคอยบรรจุกระสุนบ่อยๆ แต่ปัจจุบันได้รับกระสุนเพิ่มแล้ว แต่ผมก็ยังไม่คิดจะใช้อยู่ดี เพราะปืนอื่นๆที่ดีกว่าปืนกลมันมีอีกเยอะสำหรับคนที่ชอบปืนกลก็น่าจะถูกใจสิ่งนี้ และเสกก็ยินดีด้วยครับ ปืนพก Verdict เอ เค เอ Desert Eagle อินทรีทะเลทราย ปืนพกที่ไม่ค่อยมีคนหยิบมาใช้ เนื่องจาก damage มันไม่พอสำหรับการเอาชีวิตรอดบนดาวมรณะจริงๆ ปัจจุบันตัวปืนได้รับ damage จากเกราะเพิ่ม damage แรงขึ้น และยิงชะงักดีขึ้นนิดหน่อย ส่วนตัวไปลองมาแล้วรู้สึกโอเคขึ้นมากกับปืนกระบอกนี้ เนื่องจากมันมีประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้จะไม่ได้ดีขึ้นแบบทันตาเห็น แต่ก็สามารถฝากชีวิตไว้กับปืนพกกระบอกนี้ได้เลย แต่ยังไงซะก็เทียบไม่ได้กับปืนกระบอกถัดไป ที่บอกเลยว่าใช้ฆ่า Heavy อย่างฮักบนดาวจักรกลได้ง่ายๆ Senator ปืนลูกโม่เพียงกระบอกเดียวภายในเกม ขอบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้คือ main ปืนพกของเสมาตั้งแต่แรก ใช้แทบทุกครั้งเวลาเล่น ยิงง่าย damage แรงเจาะเกราะสบาย แต่ก็ยังไม่วาย buff เพิ่มเติมมาอีก buff เพิ่มการเจาะเกราะเพิ่ม damage ทำให้ยิงแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีก ส่วนตัวไปลองใช้ยิงฮักบริเวณหัวมาแล้ว แป๊บเดียวแตก เป็นปืนพกที่สามารถใช้ล้มศัตรูระดับ heavy ได้ไวที่สุด บอกเลยว่าปืนพกกระบอกนี้ meta แน่ๆครับ กระบอกเล็กนิดเดียว แต่คุณภาพคับแก้วของจริง ครอบครัวน้อยหนาระเบิดมือทั้ง สาม ลูก จี สิบสอง จี หก และ จี สิบ ได้รับ damage เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกลูก แรงฮี่ๆแต่ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือ จี สิบสอง Explosive Grenade ที่ damage หลัง patch สูงถึง แปดร้อย damage ส่วนตัวนำไปลองใช้กับ Impala บนดาวแมลงมาแล้ว ใช้ระเบิดเพียงแค่ สาม ลูก แม่งก็กลายเป็นปุ๋ยไปเลยครับ แรงจัดๆเลยสำหรับลูกนี้ ใครยังไม่เคยใช้เสแนะนำเลยครับ แม่งเป็นน้อยหนาสำหรับระเบิดภูเขาของจริง Throwing Knife มีดปลอกมะม่วง ที่ใช้ปาได้นิดหน่อย ได้รับการพกพามากขึ้นจาก แปด เป็น ยี่สิบ เล่ม ให้มาเยอะแบบนี้ปาทิ้งปาขว้างได้เลย แต่จะมองมุมไหนระเบิดมือลูกอื่นๆ ก็มีประโยชน์มากกว่าอยู่ดี มีดปาก็คงเหมาะกับคนเท่ๆที่อยากปามีดแบบ cool ๆเพียงเท่านั้น เพราะนอกจากใช้ปอกมะม่วงแล้ว เสก็ไม่เคยเอามาใช้ปาศัตรูบนดาวแมลงเลย แต่ก็เหมือนว่า dev จะมีสิ่งที่ไม่ได้ใส่มาใน patch นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีดปาสามารถใช้ปาใส่ขา Charger ได้ แต่หลัง patch ปาไม่เข้าอีกต่อไป ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามึงจะทำแบบนี้เพื่ออะไรวะ dev ถ้าจะทำให้คนหันมาใช้มีดปาจริงๆ ก็อยากจะแนะนำว่า dev มึงทำให้มีดมันสามารถเก็บจากพื้นได้ หรือติดระเบิด ติดไฟทำ damage over time หรือติดไฟฟ้าและ stun ก็ได้นะ นี่คิดให้แล้วนะเนี่ย ลองทำดูนะ รับรองว่าแจ่มแมวแจ๋วแหวว จนคนต้องกลับมาหยิบมีดปากลับมาใช้อย่างแน่นอน Support Weapon เปิดหัวเรื่องกันด้วย Auto Cannon ปืนลูกรักของทีมงานที่ต่อให้ผ่านมากี่ patch ก็ไม่เคยเลยสักครั้ง ที่ปืนกระบอกนี้โดน nerf จนไม่สามารถเล่นได้ แต่กลับกันปืนถูกพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แทบไม่ต้องสาธยายถึงความดีงามของปืนกระบอกนี้หรอกนะครับ เพราะหลายๆ คนน่าจะเคยใช้ หรือบางคนอาจจะใช้ปืนนี้กระบอกเดียวมาตั้งแต่เกมเปิดบริการ เป็นปืนที่ไม่เคยตกจากบัลลังก์เลยสักครั้งเลยจริง ๆ ปัจจุบันได้รับการปรับให้ปืนเลือกโหมดการยิงได้แล้ว โดยจะมีทั้งหมด สอง โหมด คือโหมดยิงและกระสุนกระจาย frag และก็ยิงแบบปกติเหมือนก่อน patch โหมด frag คือการยิงและทำให้เศษกระสุนกระจายเป็นวงกว้าง ตอนกระสุนเกิดการปะทะกับขยะนานาชนิด ลักษณะการกระจายก็จะคล้ายๆกับปืน Eruptor ของฝั่งปืน Primary แต่จะมี damage ที่รุนแรงมากกว่า กว้างกว่า และรัวกว่า เรียกได้เลยว่าสารพัดประโยชน์มากๆ เพราะสามารถใช้ค่า Heavy ที่อยู่ตัวเดียวก็ได้ หรือถ้าเจอศัตรูเป็นฝูง ก็เปลี่ยนโหมดการยิง และนำไปใช้เคลียร์ฝูงศัตรูได้อีกต่างหาก ครบเครื่องสุดๆ หยุดไม่อยู่จริงๆแล้วครับสำหรับปืนกระบอกนี้ Machine Gun และ Heavy Machine Gun ปืนกลหนักทั้งสองกระบอกนี้ ได้รับกระสุนใน magazine เพิ่มขึ้น ในแบบที่ปืนกลหนักควรจะเป็น ไม่ใช่ยิงแป๊บเดียว และต้องคอยบรรจุกระสุนใหม่ อันนี้ก็แทบไม่ต่างอะไรจากปืนกลทั่วไป เอาจริงๆ ปืนมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่พอได้กระสุนเพิ่มขึ้นมาแบบนี้ก็น่าใช้ขึ้นไปอีก เหมาะกับการนำไปแจกจ่ายประชาธิปไตยให้พวกศัตรูเป็นอย่างยิ่ง Jump Pack ไอพ่นเจ็ตที่เสชอบมากๆ ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อน patch มันมี cooldown ที่นานมากๆ ในการจะจำแต่ละครั้งทำให้การหยิบมาใช้มันทำอะไรได้ไม่ค่อยมาก นอกจากกระโดดไปมาข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆ ปัจจุบันก็ทำได้แค่นั้นเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมมาก็คือ cooldown ไอพ่นไวขึ้นทำให้เรากระโดดได้ถี่กว่าเดิม แถมยังพุ่งได้ไวและไกลขึ้นอีกต่างหาก แต่เหมือน ragdoll แปลกๆ เพราะเวลาพุ่งชนกำแพงแม่งร่วงเป็นแมงเม่าโดนไฟเลย ลองใช้มาแล้วชอบกว่าเดิมเลยครับ ได้มิติในการเล่นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ครอบครัวป้อมปืนทั้ง สี่ อย่าง Machine Gun Sentry Gatling Sentry Rocket Sentry และ Auto Cannon Sentry cooldown จะลดลง แต่ระยะเวลาในการใช้ก็จะลดลงตามไปด้วย ในส่วนของ Machine Gun และ Gatling จะพิเศษใส่ไข่กว่าหน่อย ตรงที่ได้รับกระสุนมากขึ้นสำหรับสายป้องกัน เน้นยันการโจมตีให้สมาชิกภายในทีม น่าจะรักสิ่งนี้ เพราะมันเป็นการ patch ที่ตรงจุดมากๆ ลด cooldown คือ key หลักของสายป้อมปืนจริงๆ ยิ่ง cooldown ไวงานหนักก็จะกลายเป็นเบาได้ง่ายขึ้น และแต่ละป้อมที่ patch มาคือของดีๆทั้งนั้นครับ Anti Tank Mine กับดักระเบิดที่เอาไว้ใช้ดักควายตัวใหญ่ๆ ได้รับการเพิ่ม damage ขึ้นมาเกือบเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์แรงไอ้เหี้ยแรงขนาดที่ว่า Charger เดินผ่านไปนี่ไปหวั่นเลยครับ และที่สำคัญคือสมาชิกภายในทีมไม่ต้องกลัวการเหยียบระเบิดอีกต่อไป เนื่องจากนักพัฒนาของ superearth แก้โค้ดให้ระเบิดแต่ละลูก จับความเคลื่อนไหวของศัตรูขนาดใหญ่เท่าควายอย่างศัตรูระดับ Heavy เท่านั้น เช่น Hulk และ Charger ขึ้นไป ถ้าตัวเล็กกว่านี้เดินผ่านได้สบาย ใครไม่เคยลอง อันนี้แนะนำเลยจริงๆ เพราะว่าระเบิดแม่งแรงบัดซบ แรงขนาดที่ว่าสามารถใช้ล้ม Charger ได้เพียงแค่ลูกเดียว สมกับชื่อกับดักระเบิดต่อต้านรถถังมากๆ Shield Generate Relay Dome Shield ที่เหมาะกับดาวจักรกลที่สุด เนื่องจากเอาไว้ใช้ป้องกันกระสุนจากการโจมตีระยะไกลได้ดีมากๆ แถมยังกันแบบเป็นหมู่อีกต่างหาก ซึ่งก่อน patch ไอ้โดมนี่โคตรกาก ขยะสุดๆ เปิดแป๊บเดียวปิดวนไป ใครอยู่ในโดมนี่ไม่ต่างอะไรจากทุ่งสังหาร เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิด ให้ตายเถอะโจเอล อะไรดลใจให้มึงทำแบบนั้นกับโดมป้องกัน ชนิดเดียวภายในเกม แม่งแทบไม่มีคนใช้เลยครับ patch ก่อนหน้า แต่หลัง patch เหมือนหลังตีนเป็นหน้ามือ คือแม่งเอาระบบเปิดปิดโดมออก ไอ้เชี่ย ควรคิดตั้งนานแล้ว เพิ่มเลือดให้โดม ความกว้างของโดมก็เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว เออ มันต้องแบบนี้ดิวะ โดมป้องกันที่แท้ true ก่อนหน้านี้กูนึกว่าฝาชี กันกระสุนแทบไม่ได้ อย่างง่อยเลย ก็เรียกได้เลยนะครับว่า buff มาดีมากๆสำหรับ dome shield อันนี้ และนี่ก็คือการสรุปแพทใหม่ในแบบของลำดวน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมจับนิ้วยาวๆใหญ่ๆ มาพาดปุ่ม Like ปุ่ม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลำดวนด้วยนะครับ ว่าแต่คนที่ลองเล่นแพทนี้แล้ว รู้สึกยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยนะครับ ส่วนตอนนี้ลำดวนก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ